สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับของเข้ารอบค่ำนะครับ วันที่หนึ่งมกรานะครับ ปีหกเก้า อี พี ที่สี่ร้อยเจ็ดนะครับคลิปนี้นะครับเบอร์โทรใต้คลิป add ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับมาใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จเก่าๆบ้านๆนะครับ พร้อมใช้นะครับอยู่ในตลับเก่า สภาพยังสวยครับ องค์ที่หนึ่งนะครับของรายการนะครับของเข้ารอบค่ำนี้นะครับต้อนรับศักราชใหม่นะครับหนึ่งมกราคมหกเก้า สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ องค์นี้สวยและเก่าและงดงามมากนะครับ พระสมเด็จอยู่ในตลับสวยงามครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับสวยเดิมนะครับ พระสมเด็จบ้านๆมาใหม่ๆนะครับองค์ที่หนึ่ง ต่อไปเป็นองค์ที่สองครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ปกโพก็นานๆมาทีนะครับเกศทะลุซุ้มมีเส้นบังคับพิมพ์เก่า บางนะครับเดิมๆนะครับ พระสมเด็จปกโพครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ สวยคมชัดนะครับเนื้อแห้งเก่ามากๆครับ พระสมเด็จองค์ที่สองของรายการครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามของรายการนะครับพิมพ์ยอดขุนพลนะครับวัดระฆัง มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ นำพระเก่ามหามงคลนะครับเสริมดวงให้กับทุกท่านนะครับพระสมเด็จพิมพ์สามชั้น พิมพ์ยอดขุนพลวัดระฆังนะครับ เก่ามากๆนะครับเนื้อแห้งเก่าจัดครับขาโต๊ะสามชั้น สวยและสมบูรณ์ครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยการกดพิมพ์ก็โบราณนะครับ บางนะครับแต่มีน้ำหนักครับพระสมเด็จยอดนิยมครับ สวยสมบูรณ์ครับ องค์ที่สามนะครับของรายการ อี พี ที่สี่ศูนย์เจ็ดครับ ต่อไปก็มาชมพระกุกันบ้างนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับคุณตาเก็บมานานนะครับเจ้าของพระเดิมนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับพระร่วงรางปืนสนิมแดงพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่นิยมมากๆนะครับ สนิมแดงเก่าจัดนะครับพร้อมกับคราบดินเบ้าเดิมๆครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ พระร่วงรางปืนสนิมแดงลพบุรีครับ สนิมเต็มเต็มทั้งองค์นะครับองค์นี้นะครับงดงามมากๆครับรางปืนใหญ่นะครับ สวยสมบูรณ์ครับสนิมแดงเก่าจัด และงดงามมากครับพระร่วงรางปืนสนิมแดงลพบุรีครับ เนื้อจัดสุดๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้ครับคราบกุยังติดอยู่ตามองค์พระนะครับ สนิมแดงเต็มทั้งองค์ครับ สวยงามมากนะครับลพบุรีสนิมแดงครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับองค์ที่สี่ของรายการครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆสมบูรณ์สุดๆนะครับพระสมเด็จเนื้อสวยเก่าองค์ที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จหลังอู่เจ้าคุณนอนะครับ ยุคแรกนะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมสุดนะครับ เนื้อสวยเก่าจัดครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้หายากนะครับ เป็นพระสมเด็จยอดนิยมสุดๆของเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ ลำดับที่สี่นะครับของรายการต่อไปเป็นองค์ที่ห้านะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวยเดิมๆครับ องค์ที่ห้า ท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ ยกมาให้เหมาอีกหนึ่งชุดค่ำนี้ครับ ต้องการนำเงินเดินทางกลับไปทำงานต่อกันนะครับ สู่ภาคใต้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ พระสมเด็จ องค์ที่ห้าครับ มีน้ำหนักนะครับ เนื้อเก่าสวยงดงามครับ ลำดับที่ห้า เนื้อแห้งๆเดิมๆครับ องค์ที่ห้า ต่อไปเป็นองค์ที่หกครับ มาใหม่นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมครับ องค์ที่หก มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ สวยงามนะครับ มีมวลสารเก่าเดิมๆครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆ มาใหม่ๆครับ องค์ที่หก สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆครับ องค์ที่หก ต่อไปก็มาชมพระปิลันวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าจัดสุดๆครับองค์นี้นะครับ ผ่านการเลี่ยมใช้โบราณครับ พระปิลันวัดระฆังพิมพ์ยืนซุ้มประตู มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ ไขขึ้นเต็มนะครับ เป็นเนื้อใบลานเก่า เนื้อผงผสมใบลานครับ พระปิลันพิมพ์ยืนซุ้มประตูวัดระฆังครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พระปิลันวัดระฆัง เป็นพระกรุโบราณนะครับ กรุงเทพมหานคร สุดยอดแห่งความเก่าและสวยนะครับ เมตตามหานิยมครับ สุดยอด พระปิลันวัดระฆัง ต่อไปก็มาชมหลวงพ่อทวดเตารีดเนื้อนวะนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ ปีศูนย์ห้า เนื้อนวะโลหะ แก่ทองนะครับ โบราณครับ หล่อได้สวยงามมากนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ ปีศูนย์ห้า เนื้อนวะโลหะ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ นานๆจะมีเข้ามาสักองค์นะครับ หล่อช่อนะครับ จะเห็นรอยตัดชนวนชัดเจนครับ เป็นก้านช่อนะครับ เตารีดยอดนิยมนะครับ เนื้อนวะโลหะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานีปีศูนย์ห้าครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่า สุดยอดประสบการณ์สูงครับ กระแสน้ำทองเต็มทั้งองค์นะครับ กระจายอยู่ทั่วนะครับ ได้หนาได้สวยครับ เนื้อนวะโลหะ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้เนื้อดำนะครับ ได้เก่าได้สวยคมชัดครับ พระสมเด็จเนื้อดำ มีแร่มีมวลสารเก่าแห้งมากครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆองค์ที่เจ็ด ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ เก่าสวยคมชัดนะครับ มีมวลสารสวยสมบูรณ์ครับ และมีน้ำหนักนะครับ เนื้อดำ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่เจ็ด ต่อไปก็เป็นองค์ที่แปดนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อเก่าจัดทุกองค์นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มีเข้ามาหลากหลายรายการครับ พระสมเด็จองค์ที่แปด สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆครับ ด้านหลังก็เก่าแห้งธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆเนื้อแห้งจัดครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยเก่าองค์ที่แปดครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของจะเหมาจะแยกนะครับ สวยเก่าทั้งรายการนะครับ ถ้าได้ลงกล้องนะครับ เนื้อจะสวยแบบนี้ทุกองค์นะครับ ได้ความแห้งได้ความเก่าธรรมชาติครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมสวยๆ พร้อมเส้นบังคับพิมพ์นะครับ องค์ที่แปด ต่อไปก็มาชมพระ เก่ายอดนิยมนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ ผงเต็มนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ พิมพ์ขี่หนุมาน โบราณนะครับ เนื้อเทาดำนะครับ สุดยอดหายากครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ พระเก่ายอดนิยม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานเล็ก สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ล่าสุด ผงเต็มนะครับ งดงามมากๆครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและสุดและโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับ ผงพิเศษนะครับยังเต็มอยู่นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานเล็กครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ อีกหนึ่งรายการของหลวงพ่อปานก็จะเป็นองค์นี้เลยนะครับ พิมพ์ขี่ หนุมานเช่นกันนะครับ แบกแท่นนะครับ เป็นพิมพ์แบกแท่น เมื่อสักครู่จะเป็นพิมพ์หนุมาน สยายปีกนะครับ คนละพิมพ์พิมพ์กันนะครับ แต่เนื้อเก่าจัดครับ ผงเต็มนะครับ หลวงพ่อปานยอดนิยมครับ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิมพ์ขี่ พิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ โบราณนะครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พิมพ์พิเศษนะครับหายากนะครับหนุมานแบกแท่น แบกความร่ำรวยนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ องค์ที่สองนะครับของรายการนะครับหลวงพ่อปาน ต่อไปก็มาชมพระร่วงลพบุรีนะครับ เนื้อชินเก่าเดิมๆครับพระร่วงลพบุรี สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ หลังลานเปลางปืนนะครับพิมพ์เล็กนะครับวันนี้ได้มาแพ็คคู่นะครับพระร่วงลางปืนนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าไขขึ้นเต็มครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมและคงกระพันนะครับ พระร่วงลางปืนพิมพ์เล็ก นะครับพิมพ์เล็กนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่า สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ พระร่วงลางปืนเนื้อตะกั่ว เนื้อชินตะกั่วครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับติดต่อเข้ามานะครับเก่าๆสวยๆบ้านๆ